I handsome very good
พูดไทยเถอะ
ไอ้แจ็คพูดภาษาไทยมันยังไม่รู้เรื่องเลย
ฮะ
Very, very, very handsome.
Very handsome.
Yeah.
เฮ้ย
거짓말하면 지옥에 간다고.
아, 아니 또 방송이니까 어쩔 수 없긴 하거든요.
อะไรแปลว่าอะไรอะแปลว่าอะไรอายอน
เขาบอกว่ามันคือแบบการแสดง
ดีอันนี้ดี
아,
อันนี้ดี
장 난입니다. 장난입니다.
ตอนแรกพี่การพี่เป๊กกี้ครับ คิดว่าผู้ชายอันนี้สาบานเลย
ใช่
ใช่ นี่ก็นึกว่าผู้ช
ใช่
เป็นสาวหล่อที่แบบเท่มากเลยนะฮะ
าย
อันนี้ขอชื่นชมก่อนนะครับ It's a woman.
와.
Wow.
아, 근데
ไอ้แจ็คดูเขิน
이것도 거짓말일 수도 있는 거 아니에요?
아니에요. 진짜 예 요.
아, 진 짜, 진짜.
예, 예, 여 자분이에요.
เอชื่อเป็นชื่อเอชื่ออุ้ย
เฮ้ยวันนี้แจ็คมาเว้ยวันนี้แจ็คมา
อุ้ย
오이
อุ้ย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 
오 이 오이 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 오이
เต้นหน่อยเต้นหน่อย
오 이.
แจ็คครับแจ็คครับ อย่าพาน้องเขาเสียครับแจ็ค
จ้าจ๋าเนี่ยผมบอกเลยผมเห็นหุ่นอย่างนี้ผมแพ้ทางตลอด
อืม
จบรายการจะซื้อรถให้คัน
เฮ้ยสายเปย์สายเปย์
จะซื้อให้คันเลย แล้วรถผมไม่ธรรมดา รถผมซื้อเนี่ยไม่ต้องดาวเลย
ยังไง จ่ายสด
ผมซื้อตอนกลางวัน เล่นผิดโทษ
เดี๋ยวแจ็ค
sorry sorry
아, that's okay.
sorry one more one more โอเค
ใช่
เอาใหม่5 4 3 2แจ็คซื้อรถให้คันหนึ่ง
comedy <laughs>
ไอ้แจ็ค
โอเค
จัดให้ดู5 4 3 2
ผมซื้อรถเนี่ยไม่ธรรมดานะ ไม่ต้องมีดาวเลย
ยังไง
เพราะว่าซื้อกลางวัน
<laughs>
เฮ้ยผมนั่งเมื่อกี้ผมมองเขาตลอดนะ
ทำไม
ผมนึกว่าผมส่องกระจก พอดู VTR ตอนแรกอ่ะผมมองว่าเขาเพราะ
ครับ
แต่พอมาพูดน้ำเสียงเนี่ยมันเหมือนแบบเสียงมันดู ใหญ่ๆไปหน่อยมันดูแบบแปลกๆเริ่มแปลกๆแล้วอ่ะยูเชื่อไอ
프로
เฮียน
프로
เฮียน
เฮ้ย
프로
แจ็คเว้ยแจ็คเว้ย
เฮียน
프로
แจ็คอย่ายอมเราแจ็คแฟนฉันนะเว้ย ไอ้แจ็คเราแจ็คแฟนฉันนะเว้ย
เพี้ยน
프로 프로 프로.
การเต้นของผมเนี่ยเต้นไปต้องโยนไปให้คนนั้นแล้วเต้นต่อด้วย
เด เด
เมลเสกมา
โยนแล้วเด้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โคตรยากเลย
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะเต้นไปเต้นมาโยนทีโยนทีเกาหลีปัดทิ้ง
ไม่เอาแล้วโยนจังเลยโยนจังเลย
พ่อ
ไอ เพี้ยน
พ่อ
ดีอย่ายอมอย่ายอมอย่ายอม
Why not Why not
ไม่ต้อง
Good good very good
เฮ้ยหันดีไหมหันดีไหม ไม่คุยด้วยแล้วอ่ะ
พ่อ
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
ก๊อฟว่าไง
เขาว่าเพราะครับ
เมื่อกี้พี่พูดว่าอะไรนะ
เพราะ
ไม่ต้องพูด
โอเค
ได้เลยเขาบอกพูดได้เลย
ไม่คือ
แปลด้วยดิแปลให้เขาด้วยแปลว่าใช่ไหมจะได้ฟัง
ไม่ต้องพูด
เพราะเนาะ
เห็นบอกว่าเพี้ยนอยู่ไม่ใช่เหรอครับ
โอ้โห เป็นคนเลวขึ้นมาเลยอ่ะ
เฮ้ยผมเชียร์คุณอยู่ว่าเพราะไม่เชื่อถามเพื่อนผมเพราะใช่ไหม
แจ็คไม่ต้องพูด